Awful, a Kentucky Fried Gold member.
The only thing that matters
พระเอกรุ่นใหญ่ Tom Hanks ค่ะ กลายเป็นดาวเด่นบนเวที Razzie Award นะคะ หรือรางวัลที่มอบให้กับภาพยนตร์ยอด
In Elvis' portrayal
แย่ประจำปี
as a creepy beady-eyed lech peering out from under a mountain of latex.
2023 ค่ะ หลังคว้ามาได้ถึง 2 สาขารางวัลด้วยกัน ทั้งนักแสดงสมทบชายยอด แย่นะคะ
Tom Hanks, his latex, and his accent
จากบ ทอดีตผู้ จัดการของเอลวิส เพสลีย์ในหนังชีวประวัติราชาร็อกแอนด์โรลเรื่อง
in Elvis.
Elvis ค่ะ และยังพ่วงมาด้วยรางวัลคู่แฝดยอดแย่บนจอหรือว่า Worst Screen Combo นะคะ จากหนังเรื่องเดียวกัน เพราะเมคอัพที่แต่งให้เขาดูแก่ขึ้นในหนังเอลวิสเนี่ยทำให้การแสดงของ Tom Hanks ดูจะไม่สมจริงเลยค่ะ ส่วนเจ้าของรางวัลภาพยนตร์ยอดแย่ปีนี้นะคะตกเป็นของหนังอิงชีวประวัติตำนาน
The Razzie for Worst Picture of 2022 goes
sexy star มาริลินมอนโรค่ะ เรื่องบลอนด์เอง ซึ่งก็ได้รับรางวัลบทภาพยนตร์ยอดแย่แถมไปด้วยนะคะ Razzie Award ปีนี้เจอดราม่าเหมือนกันจากการเสนอชื่อนักแสดงเด็กค่ะไรอัน เคียร่า อาร์มสตรอง วัยเพียง 12 ปีเข้าชิงในสาขานักแสดงนำหญิงยอดแย่ จากหนังเรื่อง Firestarter นะคะ จนทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม เพราะเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งนักแสดงเด็ก และส่งผลต่ออนาคตทางการ
A blunder that was put through the blender
แสดงของเธอ ค่ะ ซึ่งนอกจากทาง
and pulverized from one corner of the internet to the other, and all media
ผู้จัดงานจะออกมา ขอโทษกับเรื่อง ที่เกิดขึ้นก็ยังขอรับผิดชอบนะคะด้วยการรับรางวัลใน
Instead of handing out a Worst Actress statuette this year,
สาขานี้ซะเอง ค่ะ
we're giving Best Actor to the Razzie.
รางวัล Razzie หรือ Golden Raspberry Award มาจากการลงคะแนนของสมาชิก Razzie จำนวน 1,000 คนนะคะ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญในวงการ วัตถุประสงค์ก็เพื่อนะคะที่จะเป็นการติเพื่อก่อกระตุ้นให้วงการฮอลลีวูดยังคงรักษาคุณภาพผลงานของตัวเองค่ะ